แจ๊คเชิญยิ้มควงภรรยาแต่งชุดวิวาห์ขอสานฝันสักครั้งในชีวิตก่อนตาย หลังป่วยหนักมาร่วม สิบ ปี ควงคู่กันมาถ่ายแฟชั่นชุดแต่งงานครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปีสำหรับหญิงอภิสราลักษณ์ชาติและก็สามีแจ๊คเชิญยิ้ม โดยทั้งคู่เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในวันนี้มาก เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นงานวิวาห์ที่จัดขึ้นจริง แต่ก็เป็นภาพที่วาดฝันเอาไว้ตลอด หลังจากที่ฝ่ายชายเคยขอแต่งงานมาแล้วเมื่อ สิบสาม ปีก่อน กระทั่งมีเหตุให้ต้องยกเลิกเพราะว่าปัญหาสุขภาพของทั้งคู่ โดยหญิงได้เล่าว่าสำหรับหญิงนั้นมองว่าทุกคนต้องตาย หญิงไม่เคยกลัวตาย เราทั้งคู่นอนจับมือกันแล้วก็บอกกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน เวลาทำบุญก็จะขอพรขอให้สุขภาพแข็งแรง การใส่ชุดแต่งงานถ่ายภาพคู่ มีภาพพรีเวดดิ้งติดผนังบ้านสวยๆ วันนี้หญิงได้ภาพนี้แล้วก็จะเอาไปขยายใหญ่ใส่กรอบภาพออกมา สวยมาก ขอขอบคุณสยามนิวส์